สวัสดีครับนะวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับนาเล็กผู้ลูกอ่อนนะ วันนี้มาเที่ยวเล่นปาร์ตี้โปนะครับ มีทั้งเก๋าทั้งกระพงนะรอบนี้ ดูสภาพอากาศน่าจะแดดนะครับ ก็หวังว่าจะโดนเก๋ากับเขามั่งนะสักตัวสองตัวนะ คาดว่านะถ้าโดนก็ดีนะครับ โอเคนะวันนี้มาคนเดียวนะทีมงาน ช่วงนี้งานเยอะครับทีมงานไม่ได้มาด้วยนะ เดี๋ยวตามผลงานดูครับเข้าไปหา ที่ทางก่อนเนาะโอเคครับ ตามผลงานดูครับ
ฮัลโหล ยังไม่มี โอ้โหตัวแรกหลุดอีกแล้ว เป็นประจำ
เป็นอะไรที่ไม่คุ้นไม่อยากคุ้นเลยใช่ไหมไม่อยากเคยชินเลย
เป็นประจำ
อะไรของเรานี่ ไม่ใช่ว่าตีไม่ถึงเขานะ
ไม่ดุเท่าไหร่อย่างนี้ค่อยงานเก็บค่อยชั่วหน่อย
ถ้ามันเอานะ
เออ แต่มองแล้วมันน่าจะกัดอะเพราะว่าเท้ามันนั่นยังพอนั่นอยู่แต่มันเงียบเร็ว
ครับ ขอให้มันขึ้นเรื่อยๆเอ้าโอ้โหดูกิน นะเข้ากอยังไงวะ <laughs> พอกินถึงหน้าเลย โอ้ โหดูมาแล้วมาฝูงแล้ว แรงดีนะเห็นตัว เล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยครับเล่นเลยเอาให้ได้ตัวเอาให้ได้ตัว ไม่ต้องรีบเอาให้ได้ตัว ชอบสีซีดๆแต่ว่าสีเข้มๆไม่เอาอะ เก๋าอะ
เก๋าอย่างเงี้ย
ขวานะครับขวานะ
พุ่งเล็ก
กระพง ฮะแต้มแรกมาละ ให้ชื่นใจหน่อย แต้มแรกมาให้ชื่นใจหน่อย
ให้ดีเลยเปลี่ยนตัวหน่อยเนาะ
<laughs> กินไก่เลยกัน
ที่มันกินใกล้
ของผมรอกลางบ่อเลย
นี่มันมากินข้างหน้าเลยอ่ะ
<laughs>
2 เมตรเองอ่ะ
นะบอกแล้วไอ้หลุมนั้นนะกลาง
อืม เออว่ะ
เต่ามันชอบขึ้นเลยแต่แม่งฝั่งนี้ไม่ขึ้นไปขึ้นฝั่งนู้นอย่างเดียว โดนแล้ว
ใช่ ฝั่งนู้น
ฝั่งนี้จะแฟนฝั่งนี้ไม่โดนเลยโดนแต่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนู้นขึ้นตั้ง
เออ
4-5 ตัวแล้วหลุมนั้นน่ะ
มันโดนไม่ไกลนะ
ใช่อย่างนี้ใช่ อย่างนี้ใช่ เรื่อยๆเรื่อยๆให้มันไม่โดนพอลอยแล้วก็นั่นแล้ว เอา
แอร์ครับ
แอร์ ออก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 
แอร์โฮสเตส
อย่าบอกได้หัวแดงนะ
ใช่
กัดไกลด้วย หลุมที่น้าโดนเลย
อยู่ตอนแรกๆอ่ะเลยเอาฟันเคาะ ฟันแข็งอยู่นี่หว่า
แข็งครับ คันไม่ห่วงห่วงสาย <laughs>
มันลอยแล้ว ลอยแล้วนี้ไม่มีปัญหา
มันอันนี้ปักหัว อย่าให้มันโดนกระชังก็พอ
อย่าปิดเบรกอย่าปิดเบรก หย่อน ไม่หย่อนไม่หย่อน หย่อน
ขอบคุณครับ เกราเหรอ
3 โลครึ่ง เกือบจะ4 โล
เอาแล้วเว้ยโอ้โหนิดเดียวเอง
กำลังพูดอยู่ว่ามันไม่มีเลยแถวนี้
โอเค หนึ่งตัวครับ ปาติโปรนะ นี่ ตามหาจนเจอครับ
คงไม่ได้เต่าตัวเดียวก็อยู่แล้ว คุ้มแล้ว ตัวนี้มีมูลค่า 1,000 บาท
<laughs> ได้ผล มันต้องมีใช่ไหมนะ เอ้า นึกว่าโดนน้าฝั่งนู้น <laughs> สายตัวนะครับสายตัวนะ นึกว่าโดนน้าฝั่งนู้นเราก็มองอยู่ โอ้ยอุ้ย
หวานหวานไปเลยนะ ดูเสียดาย ไกลไหม
ไกลครับ สายนะครับสายตัวนะ
เก่าใช่ไหมตัวนี้
ครับ
อยู่ฝูงนั้นจริงๆนะ
ครับ ผมคิดว่าโดนน้ำฝั่งนู้นผมก็ไม่วัดนะตอนแรกอะ
ฝูงที่นั่งฝั่งนี้ เนี่ยออฟเหมือนเดิม
ตัวเดิม
บอกมันจะกัดแม่ตีไปถึง ผ่านหน้ากัดเฉยๆ ติดไหวไหมหรือเปล่านะ
ขอบคุณครับ ครับผมอีกหนึ่งตัว ผมแอบมองน้าอยู่ไง บอกน้าพาเดินผมก็เลยลองเดินดู โอเค แต้มสองครับ เก๋าตัวที่สอง โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ โอเค แอร์ออกนะ หวานแหววเลยครับ ยอดครับ ปาร์ตี้โปร ไว้เจอกันอีก โอ้โหนิดเดียวเองนะ
มีตัวล่างเลยใช่ไหม
ครับ ผมวัดช้าด้วยแหละ ผมคิดว่ามันโดนฝั่งโน้น โอเคครับ ก็จบไปอีกหนึ่งวันนะครับ สำหรับปาร์ตี้โปรนะวันนี้ เก๋าสองนะน่าจะไซส์3อยู่2ตัวเลย โอเคค่าคัน 1,000 บาทนะวันนี้ ก็ถือว่ารอดนะไม่รวยก็ไม่เจ็บนะครับ โอเคในเวลากลับบ้านละ4 โมงละ พระราม2รถติดแน่เลย โอเคครับตามผลงานต่อครับผม ฝากผลงานช่องพ่อลูกอ่อน fishing นะครับผมใคร ที่ชอบในการตกปลานะครับอย่าด้วยเหยื่อปลอมนะเหยื่อสดก็มีบ้างนะแต่ไม่ค่อยได้ออกนะไม่ค่อยชอบเหยื่อสดเท่าไหร่นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามหาช่องพ่อลูกอ่อน fishing ให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับผม